إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกทุกท่านครับในคราวที่แล้วเนี่ย ผมกับอาจารย์มุริดพูดถึงเรื่องของวันโลกแตก ปรากฏว่าหลังจากพูดคุยจบแล้วเนี่ยมีพี่น้องที่เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ก็เดินเข้ามาหาผมบอกว่าโอ้อาจารย์ สำเนียง ด้วยกับความวิตกกังวล หลังจากที่ได้รับรู้ถึง ความพินาศที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ ด้วยกับสภาพที่เราพูดคุยกันในวันนั้น กับการเตรียมพร้อมที่จะพบในวันนั้นซึ่งเป็นวันที่ เราทุกคนไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงได้ นั่นคือคำพูดของความรู้สึกของพี่น้องของเราคนหนึ่ง ที่เกิดความวิตกกังวลว่าตัวเองจะเจอ ในวันกิยามะห์ด้วยกับสภาพ ของชาวสวรรค์และชาวนรก ซึ่งมันต่างกับวันนี้ ชาวสวรรค์นั่งกันพร้อมหน้าด้วยกับ ความรู้สึกด้วยกับ ความหวัง ที่จะพบกับ ความเย็นฉ่ำ มัน จะเป็นความสุขมากกว่าสายฝนที่โปรยปลายลงมาในตอนนี้ น้ำไหลสายไหลผ่านด้วยความชุ่มฉ่ำ อาหารที่เตรียมไว้วันนี้เป็นผัดไทยแต่วันนั้นเป็นเนื้อนก เป็นองุ่น เป็นเหล้า ที่มีรสชาติของความหอม เต็มไปด้วยบรรยากาศของความสุขที่จะพบกันในสวรรค์ นี่คือเรื่องที่จะพูดคุยในวันนี้ว่าใครคือชาวสวรรค์แต่ว่าในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่วามี ผมเชครีดอนและก็อาจารย์มุริด จะคุยอีกครั้งหนึ่งครับเรื่อง เราจะรู้ว่านรกมีจริง วันใต้ร่มเงาอิสลามเนี่ยเป็นวันที่น่าจะชุ่มฉ่ำน่าจะพูดถึงเรื่องของสวรรค์แต่ว่าวันนั้นเนี่ยผมตั้งหัวข้อไว้ว่าแล้วจะรู้ว่านรกมีจริงเนี่ยเป็นเพราะว่า เราจะนำเอาสภาพของคนที่จะอยู่เช็คบอกว่าพูดเรื่องสวรรค์พูดในนรกเนี่ยบอกไม่ได้หรอกว่าใครเป็นสวรรค์ใครใครเป็นชาวสวรรค์ใครเป็นชาวนรก แต่ว่าเราจะพอบอกได้ว่าใครคือคนประเภทไหน ที่จะอยู่ ในเครือข่ายของชาวสวรรค์หรือชาวนรกอย่างนี้พูดได้ ด้วยกับพฤติกรรมด้วยกับอามัลอิบาดะห์ด้วยกับเรื่องราวต่างๆที่ปรากฏขึ้นในตัวของเขาในขณะที่อยู่บนดุนยาเนี่ยจะได้รับความเมตตาการตอบแทนจากเราเป็นชาวสวรรค์หรือจะรับการลงโทษจากเราก็เป็นเรื่องที่เราพอที่จะบอกได้ว่าคนประเภทไหนที่จะเป็นชาวนรกที่จะเป็นชาวสวรรค์ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับฟังเรื่องวันโลกแตกเมื่อเดือนที่แล้ววันนี้ฟังใครคือชาวสวรรค์ก็อินชาอัลลอฮ์ครับสิบเอ็ดธันวาที่วามีแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง วันนี้พี่น้องครับ รายละเอียดหัวข้อที่จะพูดคุยเนี่ยมีอยู่ สามสี่ ประเด็นด้วยกันผมจะเริ่มต้นจากเชคดิดออามัสบดีที่จะให้ความรู้กับท่านพี่น้อง วันนี้จะพูดถึงเรื่องบรรยากาศของความสดใสที่จะเกิดขึ้นในสวรรค์ครับ จะเริ่มต้นจากความประเสริฐของสวรรค์เนี่ย ที่เราอยากจะไปที่จะเป็นบันไดสู่สวรรค์ฟิรดาอุสที่จะเป็นบันไดที่จะไต่เต้าไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องน่าที่จะได้รู้ก่อนว่าความประเสริฐของสวรรค์เนี่ย มันมีความประเสริฐใดบ้างที่เราจะได้เป็นคนหนึ่งที่จะได้ไปอยู่ณที่นั่นในวันนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนแล้วกันครับกับเชคดิดออามัดจำดีความประเสริฐของสวรรค์ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ต้องบอกพี่น้องตรงๆนะครับเรียนอาจารย์สอดิกินด้วย ข้อนี้ ย่อมมีความสำคัญมาก สำหรับตัวผมเองและพี่น้องทุกๆท่านอย่างแน่นอน แล้วหัวข้อนี้จะต้อง มีความพร้อมมีสมาธิเพียงพอที่จะให้เกิดซึ่ง คุณประโยชน์ ในด้านการฟัง ในด้านการพิจารณาไตร่ตรอง และในด้านการเข้าใจความเข้าใจ ตราบใด จะมองประเด็นนี้ว่าเป็นหัวข้อธรรมดาธรรมดา พี่น้องก็จะได้รับประโยชน์ธรรมดาธรรมดา หากได้ฟังธรรมดาธรรมดา ก็จะได้เข้าใจธรรมดาธรรมดา แต่หากได้มองถึงหัวใจนี้หัวข้อนี้ ว่าเป็นหัวข้อ ที่มีความสำคัญ มากที่สุด มากที่สุดโดยไม่มีหัวข้อใดๆที่จะมา เป็นคู่เคียงกับหัวข้อนี้ได้ในชีวิตของเรา หมายรวม ว่าความรู้ที่เรา จะได้จากหัวข้อนี้แม้ว่าจะมา ร่ำเรียนที่นี่นะครับในครั้งนี้ในการบรรยายครั้งนี้หรือครั้งต่อไปหรือครั้งหนึ่งครั้งใดในชีวิตที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวของสวรรค์ของนรกของวันกิยามะห์เนี่ย ย่อมเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุด สำคัญกว่า ความรู้ที่นำมาซึ่ง ปริญญาตรี หรือโทหรือเอก ที่เราอาจได้ในชีวิตของเรา สำคัญกว่าความรู้ที่จะนำมาซึ่ง รายได้อันสำคัญที่จะเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตของเรา ความสำคัญนี้ มันเป็นความเชื่อเป็นหลักศรัทธาอะกีดะห์ของ ผู้ศรัทธาอย่างหนึ่งที่จะต้องเชื่อ อิหม่ามอิบนุลกัยยิมได้ ได้วิเคราะห์วิเคราะห์ เนื้อหาของอัลกุรอานนะพูดถึงเรื่องเรื่องอะไร พูดถึงเรื่องอิบนุลกัยยิมพูดถึงเรื่องสวรรค์และนรก พูดถึงเรื่องการกระทำที่จะทำให้คนหนึ่งคนใดเข้าสวรรค์ ก็คือ สิ่งคุณงามความดีที่ศาสนาเชิญชวนให้ทำจะได้เป็นชาวสวรรค์ พูดถึงการกระทำอันชั่วร้ายที่จะทำให้เป็นชาวนรก พูดถึงลักษณะชาวสวรรค์และชาวนรก ในโลกดุนยานี้เป็นอย่างไร พูดถึงลักษณะชาวนรกชาว สวรรค์ในโลกหน้านี้จะเป็นอย่างไร พูดถึงการกระทำของชาวสวรรค์ในโลกนี้เขาดิ้นรนต่อสู้อย่างไร เรื่องราวของบรรดานบีรอซูลในยุคก่อน และการกระทำของชาวนรกที่ต่อต้านชาวสวรรค์ในโลกใบนี้นี่ในกุรอาน วนอยู่ในเรื่องนี้ พี่น้องเอาเรื่องสักเรื่องในกุรอานลองเอามาคิดมาวิเคราะห์ดูเรื่องลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นบีบอกในหะดีษบันทึกบุคอรี ถ้ากุรอานพูดถึงเรื่องลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นบีอธิบายนะว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คือกุญแจสวรรค์นี่นะสวรรค์ พูดถึงเรื่องบรรดานบีและรอซูลก็ใช่พูดถึงบุคคลที่มาเชิญชวนชาวโลกเนี่ยให้เข้าสวรรค์ เตือนชาวโลกเนี่ยไม่ให้เข้านรก พูดถึงเรื่อง พูดถึงเรื่อง การละหมาด เป็นหนทางสู่สวนสวรรค์พูดถึงเรื่องซินาใช่ไหม หนทางสู่ นรก ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับถ้าเราบอกว่าชีวิตของเราทั้งหมดเนี่ย ท่านทำงานท่านเรียนท่าน ท่านดิ้นรนในชีวิตนี้เนี่ยทำอะไรก็ตามนะถ้าท่านไม่มีเป้าหมายสองเป้าหมายเนี่ย ให้พ้นจากนรกแล้วก็เข้าสวรรค์แสดงว่าชีวิตของเราของท่านเนี่ยเป็นชีวิตที่ไร้สาระ